วัยเกษียณหมุนเวียนเปลี่ยนวิถี คุณความดีมีประจักษ์เป็นหลักฐาน ครูสงคราม สำเภา สุขสำราญ ท่านทำงานโรงเรียนด้วยหัวใจ ในอาชีพข้าราชการแม้นงานหนัก ท่านคือนักพัฒนางานน้อยใหญ่ ให้ก้าวหน้าพัฒนางานก้าวไกล ทำด้วยใจได้พักผ่อนหย่อนกายา ผู้เกษียณอายุราชการ นายสงครามสำเภา ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนยาง เกิดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 บ้านเลขที่ 22 หมู่ 7 บ้านโพนยาง ตำบลโพนยาง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ วุฒิการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาป.7 จากโรงเรียนบ้านโพนยาง จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ.5 จากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ และการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นายสงครามสำเภา เป็นบุตรของนายเคนสำเภา และนางบัวคำสำเภา สมรสกับนางจันสำเภา มีบุตรด้วยกัน3คน คือ นายทวีศักดิ์สำเภา นางสาวกิติยาพรสำเภา ปัจจุบันรับราชการครูคศ.1 โรงเรียนบ้านเจ้าทุ่ง และนายณัฐพลสำเภา เริ่มต้นสู่เส้นทางอาชีพครู เป็นครูโรงเรียนรวมศิลป์วิทยา อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปีพ.ศ. 2536 ถึงปีพ.ศ. 2550 และเข้ารับบรรจุแต่งตั้งรับราชการครูเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2550 ที่โรงเรียนบ้านหนองกันจอ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ต่อมาในปีพ.ศ. 2553 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ จนถึงปีพ.ศ.
2557 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ และดำรงตำแหน่งรักษาการรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนยาง ในการปฏิบัติหน้าที่ครู เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และรับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ความภาคภูมิใจ เป็นครูต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ ได้รับวุฒิบัตรเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ และได้ไปแสดงผลงานร่วมกับครูต้นแบบในเขตภาคอีสาน ที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานคณะกรรมการครู เมื่อครั้งตอนทำงานอยู่ที่โรงเรียนรวมศิลป์วิทยา ที่โรงเรียนบ้านหนองกันจอ ได้เป็นผู้รับผิดชอบโครงการวัวโรงเรียน 39 ตัว เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย นายสงครามสำเภา ได้ประสานผู้นำชุมชนทั้ง 5 หมู่บ้าน ร่วมกับค่ายอาสาพัฒนาชุมชน ของกลุ่มลูกข้าวเหนียวสร้างฝัน ปันรักจากพี่สู่น้อง ปรับปรุงอาคารเรียน2ชั้นของโรงเรียนบ้านทุ่งน้อย จนเสร็จสมบูรณ์ และได้ร่วมกับผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และพี่น้องในชุมชน จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา สร้างรั้วคอนกรีตหน้าโรงเรียน และที่โรงเรียนบ้านโพนยาง เคยรับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนยาง ผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนยาง และปัจจุบันรับตำแหน่งเป็นรักษาการรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนยาง ได้รับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1 เมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2562 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจศิษย์ เนื่องในวันครูแห่งชาติ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1 เมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2566 ได้รับรางวัลครูยุคใหม่หัวใจคุณธรรม เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ 68 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2567 ได้รับรางวัล SSK Award ประจำปี 2566 ประเภทครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 เป็นผู้ฝึกสอนทีมแชมป์กีฬานักเรียน วอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุ 15 ปี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 และรองแชมป์ศรีสะเกษของการกีฬาแห่งประเทศไทย
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ครับในวาระที่คุณพี่สงครามสำเภานะครับได้เข้าสู่วัยเกษียณก็ขอให้คุณพี่มีความสุขนะครับ ก็ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการครับผม
สวัสดีค่ะพี่สงครามตอนนี้นะคะก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะในวันเกษียณนะคะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาที่คุณพี่ดูแลพวกเรามาโดยตลอดนะคะเกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุขกับลูกกับหลานนะคะและมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ด้วยความรักและห่วง
เกษียณสำราญมีความสุขมากๆค่ะ
ห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง
สวัสดีครับ
ไม่ต้องการสิ่งไหน
ขอให้คุณครูสงครามสุขสันต์วันเกษียณนะครั
ครูหวัง
บ
เพียงให้เจ้าได้มีความรู้
สวัสดีค่ะคุณครูสงครามนะคะ ก็ขอให้คุณครูสงครามนะคะ
จะเป็นเหมือนสะพาน
หลังจากเกษียณนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุข
ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย
แล้วก็หวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพ
นี่คือความตั้งใจ
นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่
ของครู
ดูแลพวกเรามาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โลกใบนี้กว้างใหญ่
มีความสุขมากๆนะคะ
มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป
สวัสดีครับ
จง
ขอให้คุณครูสงครามสุขสันต์ในวัยเกษียณนะครับ
ตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี
สวัสดีค่ะเกษียณสุขสำราญนะคะคุณครูสงคราม
เจ้าไป ได้ดี
ขอให้คุณครูมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอา
ครับ
ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน
ท่านรองสงครามสำเภา เป็นบุคลากรที่เก่ง
ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา
มีความสามารถ มีจิตใจความเป็นครูอย่างแท้จริง
เจ้าคงคิดคงบ่น
รักท้องถิ่นบ้านเกิด พร้อมพัฒนาทุ่มเท
ว่าอะไรนักหนา
ให้ลูกหลานมีอนาคตที่ดี
เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
เนื่องในวาระที่ท่านจะเกษียณอายุราชการนี้กระผม ขอให้ท่านมีความสุขมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และร่วมพัฒนาชุมชนโรงเรียนให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป โชคดีครับท่านพี่